สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Hello my friend welcome to MadamLin Lifestyle Channel นะคะ คลิปนี้พามารับชมนะคะ สิ่งที่ตกค้างที่อยู่ในน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะเอ่อต้องบอกก่อนนะคะว่าน้ำประปาตอนนี้ที่มาดามหลินใช้ชีวิตอยู่เนี่ยคืออยู่ในกทมนะคะ ย่านถนนพญาสุเรนนะคะ หรือรามอินทราร้อยเก้า เรามาดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือร่องรอยคราบสีขาวนะคะ นี่ มันคือ คราบหินปูนนะคะ ซึ่งมาจากน้ำประปานะคะ มาดามหลินใช้กระทะไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ในการที่เติมน้ำประปา แล้วเอาไว้นึ่งนะคะ นึ่งหรือทำกับข้าวต้มไข่นะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่สังเกตเห็นนี่นะคะ รอยคราบสีขาวเนี่ยเกาะเต็มเลยนะคะ เมื่อน้ำเจอความร้อนระเหยไปเนี่ย สิ่งที่ตกค้างก็จะเห็นว่ามันเป็นคราบสีขาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วท่านผู้ชมลองคิดดูสิคะว่าความปลอดภัยในร่างกายเราที่ดื่มน้ำประปาเนี่ย หรือบริโภคหรือปรุงอาหารนะคะ เอามาใช้เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะอันตรายแค่ไหนถ้ามันตกตะกอนสะสมอยู่ในร่างกายเรานะคะ